ก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงที่เคารพรักทุกท่านแล้วก็พ่อแม่พี่น้อง ผู้ที่ มีสัญญาณโทรศัพท์ของทางด้านบริษัท dtac หรือว่า dtac Corporation นะครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับ ตอนที่ผมทำงานอยู่ที่ บริษัทของ TT&T ทางจังหวัดอุดรธานีนะครับ ดูกันดีๆนะครับ ซึ่งผมได้ ออกมาแล้วนะครับ ก็คือลาออกแล้วก็ จบมา จากสถาบันที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งก็คือทางด้านจังหวัดนนทบุรีหรือว่าลาดหลุมแก้วนะครับ เอาง่ายๆก็คือง่ายๆว่า เดี๋ยวผมขอขยายความนิดนึงนะครับ คือบริษัทของทางด้านTT&T นะครับ ก็คือขึ้นกับกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศ แล้วก็ ทางด้านบริษัทแคทเทเลคอม ส่วน ทางด้านลาดหลุมแก้วนะครับ ก็เป็นเจ้าของก็คือทางด้านของมหาวิทยาลัยสุโขทัย ธรรมาธิราชก็คือนนทบุรีปากเกร็ดนะครับ ผมก็เรียนมาสายนี้สายตรงนะครับ แต่ทีนี้ก็ เวลาพอประจวบเหมาะนิดนึงก็คือผมได้ลาออกมาแล้วครับ ก็ได้มาศึกษาชีวิตตัวเองว่าการเป็นอยู่ คนเดียวแล้วก็ศึกษาดู พฤติกรรมมนุษย์หลายๆคนก็คือออกมาทำงานวิจัยนะครับ ดูดิครับตอนที่ผมทำงานเป็นสื่อนะครับ ตอนนั้นนะครับก็คือเป็นลูกจ้างนะครับ รายวันนะครับ เชื่อหรือไม่ครับว่าตอนที่ผมทำงานอยู่ที่ทางด้านจังหวัดอุดรธานีนะครับ ผู้รับเหมาหรือว่านายจ้างที่อยู่ทางด้านบริษัทดีแทคคอร์ปอเรชั่นนะครับ นานๆพวกผมจะได้กินทีนะครับ บางทีต้องมีการ เอาข้าวที่อยู่ยุ้งฉาง เพื่อที่จะไปขายแล้วก็เพื่อที่จะได้ค่าแรงมานะครับ ขอให้ท่านดูดีๆนะครับ นี่คือเรื่องจริงนะครับ ทุกวันนี้ผมก็อยู่ดีกินดีนะครับ เพราะว่า วาดรูปในนามอิสระ แล้วก็สมัครเข้าไปทำงานทางด้านบริษัท ดีแทคคอร์ปอเรชั่นนะครับสำหรับทางมหาวิทยาลัยทางด้านราชภัฏสกลนครนะครับอย่ากวนตีนนะครับอีควยอีโคตรแม่งไง ดูดีนะครับ และมีโปรเจกต์ที่จะเปิดร้านค้านะครับ ขายกับข้าวในหมู่บ้านเอื้ออาทร โดยให้คุณน้อยกาญจนาชนะเคนนะครับ แล้วก็มีการพิมพ์ไลน์ไปมาหาสู่กัน ฉันชู้สาวนะครับ แต่ทีนี้เป็นการพิมพ์ใส่นะครับ แล้วทีนี้พรรคพวกเพื่อนฝูงเมียที่เรียนศึกษาศาสตร์ 2541 หรือว่า 2540 หรือว่า2ประมาณ 2540 2541 2542 รับมาจากสวนน้ำพรนะครับ เป็นทางด้านเขาเรียกว่าจรรยาบรรณวิชาชีพ หรือว่าพรบคอมพิวเตอร์นะครับอย่ากวนตีนกูนะอย่ากวนตีนกูนะโคตรแม่งควย กรุณาชี้แจงกูด้วยนะอีโคตรแม่งเอ้ยอีควยเอ้ยอีเหี้ยอีสัตว์เอ้ยเย็ดแม่งเอ้ยควย อีควยเอ้ย ดูหน้ากูเลยเว้ยโคตรแม่งเอ้ยอีควยเอ้ยอีเหี้ยเอ้ย เย็ดแม่งเอ้ยอีควยเอ้ยงานวิจัยกูได้เท่าไหร่อีควยเอ้ยโคตรแม่งเอ้ยอีควยเอ้ย ควยเอ้ยพอขายได้ปะสู ว่าภาษาอีสานน่ะพอขายได้ปะ ว่ากูว่าคักเติบแล้วนะ200แล้วนะคันฝรั่งมันแดกนะเออ